สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ ช่อง min story นะ โอเค วันนี้นะ พี่มินนะจะเกริ่นหัวคลิปไว้ว่าจากของแฮมสเตอร์ใช่ไหมคะ ก็เลยจะมารีวิวจักรแฮมสเตอร์นะเดี๋ยวไปลองดูกันเลย ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับจักรของแฮมสเตอร์นะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยถ้าเป็นจักรใหญ่เวลาเขาวิ่งเขาก็จะสบายตัว แล้วเขาก็จะได้ผ่อนคลายนะ ใครเลี้ยงแฮมก็ต้องมีของเล่นของเขาไว้เป็น สิ่งผ่อนคลายให้เขานะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้และเป็นประโยชน์เอาไปเลือกซื้อจักรให้เด็กๆดูนะคะ ไว้กด LIKE กด SHARE ให้พี่มินด้วยนะ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง min story นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย